สำหรับคลิปนี้นะเราก็มาชวนกันทำบุญทำกุศลนะครับนะอยากทำอะไรอย่างไรนะได้ผลดีอะไรยังไงนะครับก็มาคุยกับอาจารย์โจ้นะครับเขาบอกว่าคนที่รู้สึกว่าการงานเนี่ยมันติดขัดเนี่ยทำอะไรเนี่ยคนก็ไม่ค่อยรักนะการงานนี่อาจจะพูดถึงธุรกิจส่วนตัวได้นะอืมหรือว่าคนที่ทำออฟฟิศนะครับหรือว่าคนที่ทำอะไรแล้วรู้สึกแหม เจ้านายก็ไม่ปลื้มนะงานก็ไม่โอแหมกูจะได้ โอ ที หรือเปล่ากูจะได้โบนัสหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีข้อที่เราคิดไปหมดคิดสระตะไปหมดนะครับอ่ะเขาบอกว่าทำบุญเนี่ยนะเกี่ยวกับทุนการศึกษานะครับหรือว่าอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับใครที่ว่าเป็นสายพระสายบุญสายธรรมะนะครับอาจจะเป็นแหมเครื่องเขียนให้กับพวก เณรพวกพระนะหรือว่าปัจจัยที่ว่าเกี่ยวกับการศึกษาก็ได้นะครับหรือว่าล่อไปบวชพระบวชเณรเลยก็ได้นะบางอย่างเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้มีทุนรอนอะไรนะครับคุณไปหยอดห้าบาทสิบบาทร้อยสองร้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในตู้ที่วัดคุณเองเนี่ยก็ถือได้ว่าสนับสนุนการศึกษานี่เขาเรียกการศึกษาในพระศาสนาด้วยโอ้โหดีสองเด้งเลยทีเดียวนะครับอ่ะจัดไปนะครับ ถัดมาเขาบอกว่าแม่ อยากอยู่สุขสบายเงินทองเนี่ยนะอย่าได้พร่องอย่าได้ขาดนะครับนะ อัศวินถ้วยนี่พูดถึงอะไรแหมเขาบอกว่าคนที่จะเรียกว่านะมีทรัพย์นะจะเป็นเพย์บอยจะเป็นเอ่อ เอ่อเพย์เกิร์ลอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับดีทั้งนั้นนะครับดีนี่คือใช้ชีวิตดีเงินไม่ขาดมือนะครับเขาบอกว่าคุณเองก็นะแนะนำให้คุณเนี่ย ทำบุญเกี่ยวกับอาหารอืมตักบาตรพระก็ได้ตอนเช้านะครับตื่นเช้าหน่อยหรือบางคนบอกแม่จะเกือบเที่ยงนี่ไหวไหมจานได้นะไปเลี้ยงเพลพระหรือบางคนบอกโหไม่ไหวนะ ถวายสังฆทานพระได้ไหมก็ยังอยู่ในข่ายนะไม่ว่ากันนะครับอืมถือว่าดีอาจารย์อนุโมทนาบุญด้วยนะเออวันๆไม่เป็นไรขอนั่งอนุโมทนาบุญกับนะลูกเพจนะลูกเขาเรียกชาวช่องนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับอันนี้เนี่ยเปิดมาผลลัพธ์สามอันเลยทีเดียวอาจารย์ว่ามันใกล้เคียงกันเกี่ยวกันนะครับเขาบอกว่าอยากได้โชคลาภการงานแล้วเอ่อบางคนที่ติดในเรื่องของการค้าขายเนี่ยเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าออนไลน์นะครับอันนี้เหมาะนะเขาบอกว่ามันเหมือนว่า อาจจะใกล้เคียงกับ เอ่อในเรื่องของทุนการศึกษาเด็กแต่นี้มันเหมือนเป็นของเล่นเด็ก อาจจะเป็นของเล่นเด็กอ่อนหรือว่าของที่ว่าฝึก พัฒนาการเด็กนะหรือว่าไอ้พวกสื่อการสอนอะไรเงี้ยนะครับเอออันนี้ก็ถือได้ว่าแปลกดีนะครับคุณอาจจะซื้อมาแล้วก็ไปให้โรงเรียนหรือว่าคุณอาจจะซื้อมาแล้วให้เนสเซอรี่อะไรก็สุดแล้วแต่นะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าเข้าข่ายอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะอ่ะอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะจะทำบุญทำกุศลเอ่ออะไรเนี่ยหนึ่งในสามเนี่ยอาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มีจิตใจมีบุญกุศลนะครับอ่ะให้ไปทำกันเองไม่ต้องมาทำผ่านอาจารย์หรอกนะเดี๋ยวเป็นที่ครหาอีกนะไปทำกันเองสบายใจเองจบนะครับอืมนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะอาจารย์นี่มึงเอาเงินเนี่ยนะเออมาต้มตุ๋นหรือเปล่าไม่อะไรไปทำเองเถอะสาธุอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ